สายมูเตรียมบินกำหนดการออกมาแล้ว วันเปิดพระคลัง วัดเจ้าแม่กวนอิมฮองฮำที่ 1 ปีมีครั้งเดียวและมีเพียงแค่ 1 วันเท่านั้น ในปี 68 จะตรงกับวันที่ 23 กุมภาพันธ์ วัดเจ้าแม่กวนอิมฮองฮำเป็นที่แรกและเป็น original ในการทำพิธียืมเงิน ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของวัดที่รอดจากเหตุการณ์ถล่มระเบิดตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 ยิ่งทำให้วัดแห่งนี้เป็นที่รวมศรัทธาของชาวฮ่องกงมาช้านาน โดยวันเปิดพระคลังในแต่ละปีจะไม่ตรงกัน เขาจะนับหลังจากวันตรุษจีน 26 วันค่ะ คนที่มาไหว้เชื่อกันว่าจะช่วยเสริมดวงการเงินทำมาค้าขึ้นเงินทองไหลมาเทมา เพราะองค์เจ้าแม่กวนอิมเป็นปางประทานทรัพย์นั่นเอง ทริคในการขอควรขอพรหนึ่งข้อให้ชัดเจน และขอสำหรับตัวเองเท่านั้น หากพรที่ขอสัมฤทธิ์ผลให้กลับมาขอบคุณท่านอีกครั้ง และขอเน้นย้ำว่าขอพรนะไม่ต้องติดสินบน บอกเลยว่าวันนั้นคนจะเยอะมาก และจะเริ่มเข้าไปไหว้กันตั้งแต่ช่วง 5 ทุ่มของวันที่ 22 เป็นต้นไปค่ะ สามารถเซฟคลิปนี้เก็บไว้ได้เลยและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา อยากไปขอพรแบบตรงวัน พร้อมไกด์ดูแลเรื่องการขอพรที่ถูกต้อง ทักเรามาได้เลย ไปเที่ยวฮ่องกงกับเรา Supertrips เที่ยวทั่วโลก